ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียนชดเชยทบทวนนะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ หน่วยการเรียนเรื่องปอปลาตากลมนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 9 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูข้างในกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องชนิดของปลากันนะคะ สิ่งแรกนะคะ ก็คือ 1. ปลาน้ำจืด เรามาเรียนรู้กันอีกหนึ่งรอบนะคะ ได้แก่ปลาบึก ปลาชะโด ปลานิล ปลากาย ปลาสวาย ปลาหมอ ปลาดุก และปลาช่อนค่ะ เด็กๆนับดูสิคะว่ามีปลากี่ตัวเอ่ย นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ตัวค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อนะคะ ต่อไปปลาน้ำเค็มนะคะ จะมีปลากระพงขาว ปลาทู ปลาเก๋า ปลาแซลมอน ปลาซาบะนะคะ มีทั้งหมดกี่ชนิดคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 ชนิดค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปปลาสวยงามหรือเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ มีปลากัด ปลาตะพัด ปลาทอง ปลาเทวดา ปลานีออน ปลาบอลลูน ปลาหางนกยูง และปลามังกรค่ะ มีกี่ชนิดคะ 8 ชนิดค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปแหล่งที่อยู่อาศัยของปลากันนะคะ และประโยชน์ของปลากันนะคะ แหล่งที่อยู่อาศัยของปลา เช่น 1 แม่น้ำ ลำคลอง หนอง บึง ในบ่อที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือทำเป็นบ่อเลี้ยงปลานั่นเองนะคะ ต่อไปในทะเลค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อค่ะ ประโยชน์ของปลามีอะไรบ้าง 1. ในเนื้อปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี 2. ในปลามีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด ช่วยในการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอและสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายค่ะ 3. ในปลามีไขมันน้อยกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นในการควบคุมน้ำหนัก ทานและไม่อ้วนนะคะเด็กๆ ในปลามีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดค่ะ 5. ในปลามี DHA ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท ในส่วนความจำและการเรียนรู้ค่ะ 6. เนื้อปลาอุดมไปด้วยวิตามินดี แคลเซียม และฟอสฟอรัส ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยนะคะ 7. ในเนื้อปลาสามารถช่วยลดอาการซึมโรคซึมเศร้า ลดการเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ และโรครูมาตอยด์นะคะ รวมทั้งบำรุงสายตาและการมองเห็นค่ะ 8. ในเนื้อปลามีแร่ธาตุไอโอดีน ป้องกันโรคเอ๋อและโรคคอพอกได้นะคะเด็กๆ เนื้อประโยชน์มากมายเลยนะคะ ต่อนะคะ รูปร่างลักษณะของปลานิลนะคะ วันนี้คุณครูเอาปลานิลมาให้เด็กๆดูนะคะ 1. ปาก 2. ตา 3. แผ่นปิดเหงือก 4. ครีบหลัง 5. เส้นขีดลำตัว 6. เกล็ดปลา 7. ครีบหาง 8. ครีบก้น 9. ครีบเอว และ 10 ครีบอกค่ะ ส่วนวัฏจักรของปลามีด้วยกัน3ระยะละ3ระยะนะคะ 1 คือ ระยะไข่ ไข่จะพัฒนาไปเป็นตัวอ่อนก็คือระยะที่ 2 ส่วนตัวอ่อนระยะพัฒนาไปเป็น ระยะที่ 3 คือตัวเต็มวัยสามารถทานได้และขายได้นะคะ ต่อไปอาหารที่ทำจากปลานะคะเด็กๆข้าวต้มปลากระพง ชูชีปลาทู ทอดมันปลากาย ปลาทับทิมสามรสหรือปลารอดราดพริกนั่นเองค่ะ ปลากระบอกทอดพริกกระเทียมพริกไทย นึ่งปลานิล ปลานิลหรือปลาทับทิมนะคะ พร่าปลาทู และสเต็กแซลมอนค่ะ สำหรับงานวันนี้คุณครูให้นักเรียนวาดรูปปลาตามจินตนาการคนละ 2 ตัวนะคะ และก็ระบายสีให้สวยงามและส่งมาให้คุณครูชมกันด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ